สวัสดีครับ FC ซันดาฟาร์ม ทุกท่านครับ เสียงนี้เป็นเสียงจากซันดาฟาร์ม มาถึง พี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ เกี่ยวกับเรื่อง ความในใจบางอย่างความในใจบางอย่างที่ ได้รับผลกระทบ ช่วงระยะไม่กี่วันนี้นะครับก็ ผมเองนะครับทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสัตว์นะครับช่วยเหลือพี่น้องปรึกษาเรื่องการดูแลเอาประสบการณ์ตัวเองนะครับประสบการณ์ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาเป็นเวลา20 กว่าปี นะครับเอามา เล่าสู่ให้พี่น้องฟังช่วยแก้ปัญหาโน่นนี่นั่นเวลาที่พี่น้อง FC มีปัญหานะครับเวลาที่พี่น้อง FC มีปัญหา ทีนี้ก็ได้ตั้งกลุ่มมานะครับเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปี64เนาะ64 64 65 66 67 68ก็ปีที่4เข้าปีที่4แล้ว นะครับ3ปีเต็มๆเข้าปีที่4นะก็ได้ทำมาตลอดระยะเวลา3ปีกว่าๆนี้นะครับก็ประสบพบปัญหาและเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสัตว์ นะครับก็ได้ช่วยพี่น้องแบ่งเบาภาระผ่อนคลายไป หลายเรื่องนะครับหลายเรื่องสำหรับพี่น้องที่ ผมเคยช่วยเหลือไว้คอมเมนต์กันมาได้หรือว่าผมเคย ช่วยเหลือแล้วไม่สำเร็จก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ซึ่ง ต่อไปนี้นะครับต่อไปนี้ก็มาท่องนั่งทบทวนดูนะครับหลายเรื่อง ระยะเวลา3ปีกว่านี้ มีผลเสียกลับเข้ามาในชีวิตครอบครัวก็คือโดนแจ้งความ รู้สึกจะ3รอบนะครับแจ้งความ3รอบเกี่ยวกับเรื่องการ บอกสูตรยาอะไรต่างๆเนี่ยครับโดยนักวิชาการ เนาะโดยนักวิชาการ มานั่งทบทวนแล้วก็ทำให้ บางที นึกว่า เราช่วยนะครับคิดจะช่วยโดยที่ไม่มีจิตใจ จะเอาเปรียบหรือผลประโยชน์ใดๆนะครับบางทีเพราะว่า ถามยามาก็บอกชื่อยาไป ถามว่ายาโรคนี้แต่เป็นอาการเป็นอย่างนี้ใช้ยาอะไรรักษาก็บอกไปก็ไปหาซื้อกันเองตามร้านขายยาขายยาสัตว์ทั่วไป นะครับก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนอันใดแต่ผลที่ได้รับกลับมาก็มีบางคนนะครับบางคนเอาข้อมูลที่บอกให้ไปเนี่ย ผมมีการเปิดกลุ่มไลน์อยู่2กลุ่มกลุ่มครอบครัวซันดาฟาร์มกับกลุ่มออมนะครับกลุ่มออมตั้งกลุ่มออมขึ้นมา แล้วก็มีข้อมูลอยู่ในนั้นเวลาสมาชิกมีปัญหาอะไรก็จะ บอกไปในไลน์กลุ่มนะครับแจ้งไปในไลน์กลุ่มก็ทำให้เกิดปัญหา นะครับบางทำให้เกิดปัญหาข้อมูลก็ไปอยู่กับฝ่ายนักวิชาการเขาก็เอาข้อมูลตัวนั้นนะครับมาแจ้งความนะครับเอามาแจ้งความ โดยผิดจรรยาบรรณเราไม่ได้เป็นหมอเป็นแพทย์มาบอกสูตรยาบอกการรักษานะครับซึ่งก็ เป็นผลเสียกลับมาในครอบครัว ทีนี้ก็มานั่งปรึกษากันในครอบครัวว่าเราจะไปจะทำยังจะเดินหน้าต่อหรือจะพอแค่นี้ นะครับจะเดินหน้าต่อหรือจะพอแค่นี้ สรุปกันแล้วก็ พี่น้องคิดว่า อย่างไรครับขอแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยว่าซันดาฟาร์มจะเดินหน้าต่อหรือจะพอแค่นี้เพราะว่าระยะหลังๆนี้โดน หลายเรื่องนะครับโดนหลายเรื่องโดนแจ้งความโดน ประจานออกทางเฟซโดนด่าว่าด่าทอออกทาง Facebook ทาง YouTube ทางเพจ Facebook นะครับหลายๆเรื่องเลย นะ ซึ่งเราเองก็เหมือน เขาก็ด่าว่าเหมือนคนไม่มี เหมือนคนขอทานเลยครับเหมือนคนขอทานเหมือนคนไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรด่าว่าทำคลิปขยะเป็นอะไรโน่นนี่นั่นนะครับก็พี่น้องก็ลองไปหาดูเองนะครับตอนนี้ก็ขอความคิดเห็นจากพี่น้องว่าซันดาฟาร์มควรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ครับ